อ่าสบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้ามาที่เก่าเวลาเดิมนี่แหละ นี่นะ เนาะ อ๋อนี่แหละห้านเดิมเคยมา ห้านครัว เจ้แมวเด้อนี่แหละขาประจำอร่อยอร่อย อืม อร่อยอร่อยขาประจำ เพิ่นมาสร้างรีสอร์ทใหม่อันนี้หาก็เฮ็ดใหม่ๆนี่ แต่ก่อนบ่มีเท่านี้ งามงามงาม เออ รีสอร์ทกาแฟ ข้างหน้าพูดมัน ข้างหน้าพูดมัน หาดทรายแคมป์ทะเลเด้อแคมป์ทะเลปานอันนั้นปากน้ำปานบุรีพุ่นแหละ อืม อืม อันนี้กาแฟกาแฟ อันฝั่งหนึ่งไปพี่ไปเส้นทางใหญ่ อืม นี่อันนี้ อาหารแห้งปลาทะเลแห้งเด้อนี่เด้อนี่ ทะเลแห้ง อืม ปลาหมึกเชอรี่ ปลาหมึกหิมะ เจ๊เอาปลาหมึกย่างรถเข็นให้หน่อยสอง
ค่ะเอากี่แพ็ค
สองสองขีดครับ ย่างรถเข็นสองขีด อืม คือพอได้ไปกิน ผสมสองขีดก็ขีดละร้อยห้าสิบสองขีดก็
สองขีดก็สามร้อย
สองร้อยเติมให้หน่อยนะเจ๊ผมขาประจำ <laughs> มาร้านเจ๊แมวที่ไหนก็ต้องมาซื้อ
สามร้อยบาทจ้ะ
ครับขอบคุณครับ ขาประจำมาซื้อตลอดเด้คันมานี่ต้องซื้อ สองขีดกินเบิดแล้วก็มาซื้ออีก สองเดือนหนึ่งสองเดือนมาครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวรอเงินทอนนะคะ
<laughs> อืมคนก็ขายตลอดปลาหมึกแดดเดียวปลาอินทรีแดดเดียวอาหารทะเลแช่แข็งทุกชนิดป้าแก้วหมึกแดดเดียว ครับขอบคุณครับ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด นี่เด้อเห็นว่าป้าแก้ว ให้เบิ่งก่อน อืม แก้ว ปลาหมึก อ่ามึงไปมึงไป ถ้าสั่งอาหาร ก็มีผู้คนมากินอยู่ตลอดเนาะมาเพราะว่าน้ำเที่ยงนี่ เวลาเที่ยง หาบ่ายโมงนี่คนเต็มห้านโลด คันเมื่อใดครับเจ้ามาก่อนเที่ยงเนาะมาตอน สิอ่าสิบเอ็ดโมงสิได้กินไว้เพราะว่าบ่ค่อยมีคนบัดเที่ยงมาหาบ่ายโมงบ่ายสองแล้วคนเต็มตลอดเลย เนาะ ห้านเราก็แบบ แบบอันนั้นพื้นบ้านเด้เฮือนไม้ทางเทิงเพิ่นอนุรักษ์เป็น บ้านไม้ไว้เนาะ อันน่ะ มันเป็นบ้านไม้ อืม อืม บ่ครับ เห็นบ่ อาหารก็ตามข้าพเจ้าก็ถือว่าแซ่บแล้วเพิ่นเฮ็ดใหม่ๆสดๆราคาก็บ่แพงปานใดหั้นน่ะพอดีกินเนาะ นี่ ให้ท่านผู้ชมได้มาลองชิมลองกินเบิ่ง นี่นะร้านเจ๊แมว อยู่ปากน้ำปราณบุรีเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพิ่นเฮ็ดอาหารก็ถือว่าใหม่ๆสดๆเนาะ อืม ครัวเจ๊แมว ว่าเจ๊แมวบ่ กินอาหารแล้วต่อมาก็มีกาแฟบัดนี้น่ะมีร้านกาแฟให้กินพร้อมบัดนี้น่ะ แต่ก่อนเพิ่นบ่มี เพิ่นหาก็เฮ็ดแล้วบางคือสิบ่โดนมานี่แหละตอนเขาเจ้ามาเลยบ่เห็นเนาะ อืม อันนี้ร้านป้าแก้วหมึกแดดเดียว ปากน้ำปาน อืม ถ้าสั่งอาหารสั่งมันก็ต้องได้ใจเย็นๆได้กินอาหารนี่ ต้องได้นั่งท่า โดนเติบ อาหารแซ่บละแม่นปลาอินทรีทอดน้ำปลาปลากระพงขาวทอดน้ำปลา ปลาทรายทอดกระเทียมกุ้งพริกแกงสตอ ปลาหมึกไข่ เนาะปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวก็ได้ปลาหมึกไข่ แซ่บเบิดละปลาจาระเม็ด แกงส้มกุ้ง แกงส้มไข่ปลา ริวกิ้ว เห็นบ่ เพิ่นก็ เห็นบ่ เพิ่นก็ได้เหรียญ ได้เหรียญ อัน ได้เหรียญชมเชยย่องอาหารแซ่บหั้นนะ User Choice เด้ User Choice เนาะแต่ปีพันสองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสามล่าสุดนี่ได้แล้วนี่บ่ได้แล้ว หนึ่งสองสามสี่สี่ดาวครึ่ง ได้สี่ดาวครึ่ง จาก User Choice เนาะ สองพันสาม เนาะครัวเจ๊แมวปากน้ำปาน เรตติ้งมันหนึ่งสี่สี่ดาวครึ่ง ได้เจ้าของเพิ่น ของเพิ่น เอา ใส่ นี่แหละ สามร้อยบาท สองขีด ถ้าอาหารมาอยู่นี่นะ อืม
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วอาหารมาแล้วอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยเห็นไหม อันนี้กุ้งผัด
วุ้นเส้น
วุ้นเส้น
เดี๋ยวขอเก็บเมนูอีกเล่มนะครับ
อันนี้ปลา อินทรีทอดน้ำปลา อืม อันนี้กุ้งปลาหมึกผัด ซีอิ๊ว
แบ่งเอาครึ่งนึงเลย
ยังรอ
ของแจ่วซีฟู้ด
รอปลาหมึก
แม่ปีก็มี
ปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวใช่ไหม
บ่มีหนึ่งมีแต่ทอด
เออทอดก็ได้
มีสามเมนูแหละ
อืม
มันมีป่าโทงเคงกับป่า
อันนี้อะไรไม่ยังนี่
ต้มยำปลา
ต้มยำปลา
ต้มยำปลาหยัง
กะพง กะพง
ต้มยำปลากระพง
เนี่ยต้มยำปลากระพงเด้อนี่เด้อเห็นบ่ อืมเห็นบ่ทอดกระพงปลากระพงสดๆร้อนๆ อืม อ่าพอแล้ว ที่คลิปก่อน